ประทับใจการบริการของพนักงานที่นี่ด้วยนะคะ เอาใจใส่ดูแลเป็นกันเองดีมากเลยค่ะ ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะ ถ้าใครมี plan จะจัดงานแต่งงานนะคะ แล้วอยากจะเลือกชุดสวยๆนะคะจ๊อบก็แนะนำที่ฟินาเล่แน่เลยแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่า ชุดเนี่ยโดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะประทับใจมีให้เลือกเยอะด้วยใช่ค่ะ
มีให้เลือกเยอะด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะจ๊อบนะคะ
สวัสดีครับผมปกป้องลุยส์นะครับ
เราก็ประทับใจในบริการของฟินาเล่มากนะคะ ชุดเจ้าสาวสวยโดดเด่นมากคือในงานมีแต่คนชมมากเลยค่ะว่าชุดเจ้าสาวเนี่ย เราได้มาจากที่ไหนใครเป็นคนทำ ก็รู้สึกประทับใจค่ะที่ภาพออกมาในวันงานสวยและมีแขกในงานชมได้มากขนาดนั้นค่ะ
ครับส่วนงานของเราเนี่ยแต่งที่แมนดารินโอเรียนเต็ลนะฮะก็บรรยากาศงานก็ดีแล้วก็ชุดก็สวยเนี่ยทางช่างของฟินาเล่ก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากนะฮะต้องให้คะแนนเขาตรงนี้เลยนะฮะเอาใจใส่ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี